สวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว mod ที่เกี่ยวกับพวก machine นะคะ ซึ่ง machine ใน mod เนี้ยมันสามารถจะผลิตของอย่างโกงให้เราได้ค่ะ เรามาดูของในกล่องกันกันเนาะ ของคร่าวๆในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ
อือหือ วิถีคนขี้เกียจอีกแล้ว
อันแรกเลยเนี่ยก็คือแหตกปลาค่ะ มันก็จะมีกล่องที่สำหรับใส่เหยื่อปลานี้นะคะ แล้วก็จะมีแหตกปลาค่ะ แล้วก็จะมาวางริมน้ำแบบนี้นะคะ
อุ้ยดูข้างในกล่องสิ มีอะไรบ้างกันนะมีปลาปักเป้า มีปลาแซลมอนด้วยนะ
คล้ายๆกับเหยื่อปลาละมั้ง แล้วก็วางแหตกปลาไว้ด้วย
อุ้ยน่ารักจุง
พอสักพักเนี่ยเราก็จะได้พวกของที่ตกจากในน้ำได้อย่างเช่นพวกปลานะคะ แต่ว่าของก็จะเข้าช้านิดนึงอะเนาะ แบบว่าต้องวางไว้หลายอันนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งตกปลาเองแล้วนะ แล้วก็แค่หว่านแหลงไปใช่ไหม แล้วก็มาเก็บของในกล่องนี่แหละ เอาไปใช้ต่อ แต่ว่ามันก็จะมีของบางอย่างที่มันกระเด็นออกมาเล็กน้อยเนาะ เราก็ต้องมาคอยดูบ่อยๆนะคะ
ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วก็จะมีอาหารกินไม่จำกัดเลยนะ
ก็ถือว่าได้ปลาเยอะนะ แล้วก็ได้อย่างอื่นมาด้วย แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นที่ให้อาหารสำหรับสัตว์ฟาร์มของเราค่ะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับถาดใส่อาหารแบบนี้นะ แต่ว่าดูไปแล้วมันก็จะไม่มีอาหารอยู่ข้างในนะคะ
น่าดีแล้วกินอะไรอ่ะ ไหนลองดูดิน้องวัว
มันกินทิพย์หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย น้องวัวกินทิปด้วย
<laughs>
<laughs> อุ้ยกินใหญ่โอ้โห มากันเต็มเลย
พอสัตว์ฟาร์มของเราเนี่ยกินอาหารในถาดของเราเสร็จเนี่ย มันก็จะแพร่พันธุ์แล้วก็ออกลูกออกมาโตทันทีนะคะ โตทันใช้แหละ
อุ้ยแต่ว่าข้างในไม่ได้มีแต่หวีนะมีแครอทด้วยน้องหมูก็กิน โอ้โหตายแล้ว
น้องแกะก็กิน น้องไก่ก็กิน
โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหกินกันใหญ่เลย เอ้า
กินเสร็จมันออกลูกให้เลยนะ แล้วก็โตเต็มที่เลยแหละ
โอ้โห นี่มันแบ่งตัวเป็นอะมีบ้ามาเนี่ย
โตเต็มวัยเลยนะ
ตายแล้ว
แต่ว่าอาหารมันก็จะหมดไวนะ เพราะมันแย่งกันกินนะนะ อาหารมีจำกัดนะนะ
นี่มันเกมลิงชัดๆเลยดูดิ เอาไก่ไปด้วย
นี่ลองดูน้องไก่ดิ เดี๋ยวน้องไก่ก็จะขยายพันธุ์ออกมาให้เรา
โอ้โห
นี่เห็นเปล่า
เต็มจอ ไม่มีที่เดินละอ้อม
มาแบบตัวโตเต็มๆเลยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ดูดิ
เยอะเกิน
โอ้ดูดิ machine แต่ละอันมันให้ของอย่างโกงเลยนะ
โอ้ยตายแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์เลยไงกันเนี่ย
ขอบอกว่าทั้งโกงทั้งโหดเลยแหละ <laughs> เราจะมีของใช้อย่างไม่จำกัดเลยนะ
สุดยอด เฮ้ย เอามาดูดิ กล่องนี้ได้ของอีกเยอะเลย
ในขอเปิดดูก่อนดิ อ๋อ มันก็จะได้ปลาใช่ไหมบางอันมันก็กระเด็นออกมาเลยนะ นี่ได้ปลาเยอะขึ้นนิดหน่อย อุ้ยได้ฮุกด้วย แต่ว่าจะต้องใช้เวลารอนานพอสมควรนะคะ สำหรับแหดักปลาของเราหรือว่าแหตกปลาเนี้ยเนาะ
เดี๋ยววางไว้สักร้อยอันก็รวยเองละนะ
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเครื่อง generator นะคะ ก็เครื่องนี้นะคะมันสามารถที่จะเสกแร่ให้เราได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ มันเสกแร่ lapis ให้เราค่ะ แล้วก็ถ้าวางไว้ตรงเนี้ย แล้วมันจะ random เสกแร่ให้เรานะคะ อย่างนี้มัน random เสกแร่เพชรมาให้เราเนาะ
โอ้โห เต็มกำแพงเลย นี่มันเปลี่ยนหินธรรมดาให้กลายเป็นแร่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ มันเปลี่ยนเฉพาะหินนะ มันจะเปลี่ยนหินเนี่ยให้กลายเป็นแร่ต่างๆให้เราแล้วแหละ
ว้าว โอ้โหใช้ไม่หมดเลยนะ
ถือว่าเป็นของที่โกงอันนึงเลยนะ
โอ้ย redstone ก็มี
นี่อย่างเช่นอันนี้มันก็จะให้ redstone กับเราเนี่ยนะ ยังไม่พอ มันยังโกงได้อีก เรามีเครื่องที่ copy บล็อกได้ด้วย แล้วก็มา copy แร่ที่เราต้องการก่อนนะ แล้วก็เอาเจ้าที่เรา copy แร่เนี่ย เอาไปวางเนี่ย ดูดิ บล็อกต่อบล็อกเลยนะ
โอ้โหก๊อปกันมารัวๆเลยทีเดียว
นี่ก๊อปอย่างเยอะเลยดูดิ ได้เพชรอย่างเยอะเลย อันนี้ก็ยังโกงไม่มากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันจะมีเครื่องผลิตแร่นะ
อันนี้ก็เยอะเกิน
อันนี้จะได้ของที่ดีกว่านี้อีกนะ นี่อย่างเช่นแบบว่าเราไปใน Nether เนี่ย เราเจอ Essence Debris นะคะ เราก็ก๊อปได้เลยนะ เนี่ยดูดิ ก๊อปอะไรที่เป็นบล็อกบล็อกแร่ มันก๊อปได้หมดเลยนะ
ตายแล้วโอ้ยเป็นภูเขาเลย
มันก็คุ้มอยู่นะ แต่ว่ามันต้องใช้เครื่องนี้เครื่องต่อเครื่องเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะมาถึงในส่วนของหุ่นยนต์นะคะ จะเป็นหุ่นยนต์ที่ไว้สำหรับขุดเหมืองแร่นะคะ เจ้าตัวนี้มันก็จะช่วยเราขุดเหมืองเนาะ แล้วก็เดินตามเราไปทุกที่นะคะ คล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ส่วนตัวของเรานะคะ
โอ้ว้าวดูสิมันขุดลงไปข้างล่างเลย
เราสั่งให้น้องเนี่ยขุดลงไปข้างล่างให้เราได้ค่ะ น้องก็จะขุดถึง bedrock เลยนะ
แล้วเราก็ตามเก็บของสบายๆเลยนะอุ้ยดูแร่ดิ
ถ้าเกิดแบบว่าตรงไหนมีแร่เนี่ย มันก็จะขุดแล้วเราก็จะได้แร่เข้าตัวเราเลยเนาะ แต่ว่าเราสามารถใช้ให้น้องเนี่ยขุดด้านหน้าได้นะคะ ขุดเดินไปข้างหน้าก็ได้เนาะ ด้านข้างก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราจะลองให้น้องขุดลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ดูดิ มันก็จะแบบโดนแร่มันก็จะได้แร่ใช่ไหม
อุ้ยได้ diamond มาแล้ว
ได้เยอะได้เยอะ แต่ว่ามันก็จะลึกมากเลยนะ ทำไมไม่ได้ต้องโรยน้ำลงมาก่อน แล้วก็เนี่ยมันจะถึง bedrock ก็แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะลองให้น้องขุดไปข้างหน้าเลยนะคะ ข้างหน้าซ้ายขวาอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยเราสามารถสั่งให้น้องขุดแบบนี้ก็ได้นะคะ
อือหือ ไปรัวๆเลยนี่ไม่ต้องมานั่งต่อเอ็นทีละบล็อกอะโอ้ชีวิตดีดี
แต่เราก็จะมีปัญหาเรื่องการเก็บของไม่ลงกล่องอะเนาะ
แล้วทำไงอะ
ของเต็มตัวนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้ช่วยหุ่นยนต์อีกตัวนึงค่ะ เป็นหุ่นยนต์ช่วยเราเก็บของนะคะ
โอ้โหทีวีไดอาเล็กหรือเปล่าเนี่ยขายตรงขายตรง
<laughs> มาแล้วมาแล้วว่าถอยมากันเร็ว
โอ้ยแย่แล้วทุกคนกลับมาเร็วนี่มา
นี่มันเดินตามเรา
อาร์ ทู ดี ทู ชัดๆเลย
ใช่เหมือน อาร์ ทู ดี ทู ปะล่ะ <laughs> เจ้าตัวนี้ช่วยเราเก็บของนะคะ โดยเฉพาะแร่เนาะ น้องช่วยเราเก็บได้ค่ะ แล้วน้องก็เดินตามเราไปทุกที่ละค่ะ
ว้าวสุดยอดมันมีกล่องเก็บของเคลื่อนที่เลยเนาะ
ใช่เหมือนกับมีกล่องเก็บของเคลื่อนที่เลยแหละ ไปตรงไหนน้องก็วาร์ปตามเหมือนน้องหมาป่าเลยแหละ
ตามมาเลยทุกคน
โอเค ทีนี้ก็จะมาถึงเครื่องต่อไปนะคะ จะเป็นเครื่องฆ่าม็อบค่ะ ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับวางในบังเกอร์มากเลยนะคะ ถ้าใครแบบอยากมีบ้านที่เป็นบังเกอร์เนี่ย ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ได้สบายๆนะ
โอ้โหเป็นใบมีดเลื่อยเลยนะ
ใช่ ไว้สำหรับฆ่าม็อบเป็นเฉพาะเลยนะ
มันจะใช้ได้จริงเหรออ้อมของเล่นหลอกเด็กหรือเปล่า
นี่ใช้ได้จริง โหดด้วยนะ
ดูหน้าตามใช้ไม่ได้หรอกมั้ง
ถ้ามี hopper ดูดลงไปแล้วก็สบายแหละ อันนี้เราจะลองทำเป็น prototype กันนะคะ ก็คือล้อมรอบตัวเราอะเนาะ แล้วก็ลองเสก monster ดูนะคะ ว่าแบบถ้ามันมาโดนกับดักตรงนี้นะ มันจะตายทันทีหรือเปล่านะ แล้วแล้วนี่
อือหือ
ลองกับวัวกระทิงเลยนะ
ไหนลองดูดิจะทะลุเข้าไปได้เปล่านี่เอาซอมบี้ไปด้วยไปเลยเจ้าฮักลุยเลย
ทะลุไม่ได้ มันบังคับว่าทะลุไม่ได้นะ
โอ้โหนั่นไงทะลุเข้าไปแล้วแต่มันไม่สนอ้อมแล้วว่ามันอยากทำลายเครื่องอย่างเดียวเลย
ใช่ เป็นไงล่ะเก็บตัวเนี่ยเห็นไหมมันมาลุมเนี่ยเลย
นี่โจรไปด้วย
ลุมใส่พานเขาใหญ่เลย
โอ้น้องสารสายพานยิงไงเลย
ไม่เปลืองแรงเห็นเปล่าโอ้โหย
ว้าวสุดยอด
เออคือดีนะเนี่ยของมันโกงดีจริงๆนะเนี่ย
ดูอาทูดีทูวิ่งพลาดเลย
เหมาะสำหรับปกป้องบ้านบังเกอร์ของเราเลยนะ
และแมงมุมล่ะ
จะมีพวก mob monster แค่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัวนะ
โอ้โหสุดยอดอย่างนี้ถ้าเราวางไว้รอบๆหมู่บ้านนะไม่มีใครเข้ามาได้เลยเนาะ
ใช่ระวัง hopper ไว้นิดหน่อยนะโหมันดูดของเสร็จเลยแหละแล้วก็ต่อไปค่ะจะมาถึง block breaker นะคะตัวนี้จะเป็นที่ขุดแร่นะคะหรือว่าที่ spawn หินของเราเนาะหน้าตามันก็จะเป็นคล้ายๆกับเครื่องผลิตหินนะคะเดี๋ยวเราก็จะวางกระจกลงไปค่ะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใส่ลาวากับน้ำลงไปได้นะคะเพราะว่าจุดต้นกำเนิดของเครื่องนี้มันจะต้องใช้หินก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะกับลาวาลงไปนะคะให้มันมาชนกันแบบนี้แล้วมันก็จะเกิดหิน cobblestone ออกมาค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เครื่องมันทำงานนะ
อุ้ยหมุนใหญ่แล้ว
เครื่องมันก็จะเริ่มผลิตหินมาให้เราค่ะเนี่ยมันก็จะผลิตหิน cobblestone มาให้เราเรื่อยๆเนาะ
ว้าวสุดยอดโอ้โหอย่างนี้พี่เคนก็ตกงานแล้วดิเนี่ย
แต่แค่นั้นมันยังโกงไม่พอพี่เคนมันโกงได้มากกว่านี้อีก
ฮะนี่มันก็ได้หินแล้วนี่
มันสามารถจะสกัดแร่ได้นะเครื่องตัวนี้สามารถที่จะใช้พวกบล็อกหินเนี่ยมาสกัดเป็นแร่ได้นะ
จริงดิมันก็แค่หินไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าต้องใช้เครื่องมือช่วยนะแต่ว่าเราจะต้องใส่สายพานลงไปก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องใส่สายพานที่เป็นลูกศรออกมาก่อนเนาะมันจะได้ลำเลียงหินมาสกัดให้เราได้นะ
อุ้ยไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
ซึ่งเราเนี่ยจะวางสายพานยาวๆหน่อยก็จะดีมันจะได้ไม่แหลกมากนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะเราจะใส่เป็น hopper ลงไปอะเนาะมันจะได้ดูดลงไปนะแล้วก็ใส่เครื่องมือที่ชื่อว่า crusher ลงไปค่ะเครื่องนี้มันจะช่วยสกัดแร่หินอีกทีเนาะมันจะช่วยบดหินนะคะให้แบบว่ากลายเป็นผุยผงอะเนาะ
อ่ะมาเป็นเศษเลย
แล้วพอมันสกัดหินออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นผง gravel กับผงทรายนะคะเจ้าผง gravel กับผงทรายเนี่ยก็ไปสกัดต่ออีกรอบนึงนะ
แล้วไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปทำแร่อย่างอื่นต่อได้เราก็ใส่สายพานลงไปอีกต่อหนึ่งค่ะเพราะว่าเราต้องการให้เศษทรายกับเศษ gravel เนี่ยมันทำการอัปเกรดนะคะแล้วก็สกัดออกมาเป็นแร่ให้เราค่ะโดยใช้เจ้าฟิวชั่นตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยเนาะเดี๋ยวเราต้องวาง hopper ลงไปก่อนนะคะแล้วตามด้วย fusion crafter ลงไปค่ะ เนี่ยมันก็จะสกัดออกมาให้เสร็จเป็นบล็อกมันอัดแท่งมาให้เลยเห็นปะมันอัดบล็อกมาให้เลยอ่ะมันอัดไปเป็นบล็อกทรายกับบล็อก gravel ออกมาให้เลยนะ
สุดยอดโอ้โหอย่างนี้ก็พร้อมใช้ต่อเลยอะดิ
ยังยังจะไปใช้ต่อก็ได้หรือว่าจะเอามาสกัดต่อก็ได้นะเดี๋ยวเราจะต้องมาสกัดต่อนะคะยังไม่เสร็จดีนะมันยังโกงได้อีกเราก็จะใส่สายพานลงไปเพิ่มนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตะแกรงร่อนลงไปค่ะเจ้าตะแกรงร่อนเนี่ยเราจะใส่ต่อจากตรงนี้เนาะเราต้องคั่นด้วย hopper ก่อนนะคะโอเคแล้วก็วางเจ้าตะแกรงนี้ลงไปนะคะพอแบบพวกบล็อกทราย gravel เนี่ยมันโดนร่อนนะคะมันก็จะมีพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ drop มาให้เราใช้เนาะเนี่ยดูดิอันนี้ยังไม่โกงเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราทำ hopper ใส่กล่องไว้ก่อนมันยังมีของอย่างอื่นให้เราอีกอ่ะดูดิ
โอ้โหมันร่อนอะไรบ้างอะเนี่ยสุดยอด
ก็ถ้าเป็น gravel กับทรายเนี่ยก็จะได้เป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆมานะ
เฮ้ยมันไม่ได้แค่นั้นนะดิดูดิมีถังเหล็กด้วยนะ
มันให้ถังเหล็กเรามาด้วย
มาไงเนี่ย
มันก็จะใส่ลาวากับน้ำมาให้เราด้วยแหละ
โอ้โห sugar cane แครอทแครอทก็มา
เยอะเยอะเขาบอกว่าเยอะ
ว้าว
แล้วมันยังให้แร่เหล็กมาให้ด้วยนะ
นี่มีเหล็กด้วย
แต่ว่าเป็นแร่เหล็กดิบนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาเผาเองอะเนาะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าหิน cobblestone เนี่ยมันจะมีของอะไรพวกนี้อยู่ข้างในด้วยอ่ะ
แต่ว่านี้ก็ยังโกงไม่พอโกงได้มากกว่านี้อีกนะ
จริงนี่ยังมีอีกเหรอโอ้แค่นี้ก็โกงแล้วนะ
ใช่เราสามารถเอาแร่หินเนี่ยมาสกัดเพิ่มได้นะ
ทำไงอ่ะ
โดยการอัปเกรดมันง่ะเนี่ยใช้ flash drive อัปเกรดเนี่ย นี่ไงเสียบเข้าไปปั๊บมันก็จะทำการอัปเกรดตัวเองเลย
ว้าว
จากหินเนี่ยมันก็จะสกัดตัวเองเนี่ยเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นบล็อกแร่เหล็กไปเลยนะ แล้วมันก็จะบดแร่เหล็กนะคะ ให้กลายเป็นแร่เหล็กผงแล้วเป็นผงแร่เหล็กนะคะ ผงแร่เหล็กเนี่ยก็จะโดนมาสกัดอีกทีนึงค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาทางนี้แล้ว
ผงแร่เหล็กสกัดออกมา มันก็จะอัดแท่งมาให้แล้วเนาะ กลายเป็นแท่งเหล็กมาให้นะคะ
ว้าวไม่ต้องมานั่งเผาเลยเนาะ
ใช่ ไม่ต้องมานั่งเผาเลยแค่ใช้ flash drive อัปเกรดอะ flash drive มันอย่างโกงอะอย่างโหดอะ <laughs> ใช่
โอ้ยชีวิตดีดีแต่มันลั่นไม่ได้นะ
มันไม่ร่อนต่อแล้วเพราะว่ามันเป็นแร่เหล็กแบบพร้อมใช้แล้วไง
ไปส่งต่อลงกล่องไปเลยโอ้โหดูดิเรามีเหล็กใช้ไม่จำกัดตลอดชาติเลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้เราก็จะมีเหล็กใช้เยอะแยะเลยนะ
โอ้ยจำแมว
ถือว่าเป็น machine ที่ช่วยชีวิตใน Survivor ได้เยอะเลยล่ะ
อะโดแต่มันก็แค่เหล็กก็เปล่าอ่ะ
เฮ้ย มันไม่มากกว่านั้น ดูดิ มันให้เพชรมาด้วยนะ
มันยังจะมีมากกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ มันล่อนแร่เพชรแต่มาให้พวกเราเวลามี copper ด้วยนะ
จริงเลย
แต่ว่าถ้าเราใช้ flash drive ที่เป็น flash drive ไฟนะคะ สีส้มๆเนี่ยอัปเกรดเนาะ มันก็จะเปลี่ยนจากหิน cobblestone ค่ะ เป็นหินแบบที่เผาแล้วอะเนาะ
ว้าวพร้อมใช้ไม่ต้องมานั่งเผาเองให้เสียเวลาเมื่อยตุ้มเลยนะ
นี่ถ้าเราไม่ต้องการเรามาสกัดเพิ่มเนี่ย มาบดเพิ่มเนี่ย
โอ้โหดูดิโอ้โหสุดยอด
พอเราใช้ flash drive ที่เป็นตัวสีทองนะคะ flash drive ทองอัปเกรดเนี่ยบล็อกหินมันจะเปลี่ยนตัวเองทันทีเลยค่ะ นี่มันจะสกัดตัวเองออกมาทันทีกลายเป็น netherite นะคะ
อ้าวเฮ้ยมันไปไงมาไงมันถึงเป็น netherite ได้เนี่ย
ดูดิ กลายเป็น netherite scrap เลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มันเป็นทองไม่ใช่เหรอ
แค่ใช้แฟลชไดรฟ์สีทองอ่ะ คิดดูดิ โอ้โห ดูดิแร่เหล็กก็ยังเยอะเนี่ย มันให้แร่เหล็กมาด้วยอีกต่างหากเนี่ย
ตายแล้วเราไปทำอะไรหมดเนี่ยไปสร้างบ้านได้เปล่า
ที่มันเจ๋งก็คือมันให้ netherite scrap เรามาแบบไม่จำกัดเลยนะคะ ของมันโกงมากเลยอะดูดิ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็ถ้าใช้ flash drive ที่เป็น diamond อัปเกรดนะคะ มันก็จะสกัดแร่หินค่ะ ให้กลายเป็นแร่ diamond ให้เราเนาะ แล้วก็จะเอาแร่ diamond เนี่ยมาบดนะคะ บดออกมาเป็นผง diamond เนาะ
ว้าวเป็น diamond dust ก็มี
นี่เป็นผง diamond ออกมาละ ดูดิ เยอะมากเลย diamond น่ะ พอมันสกัดผง diamond ออกมาแล้วเนี่ย
โอ้โหสีสวย
มันก็จะเอาเข้าไปบวกกันตรงนู้นอัดแท่งกันตรงนู้นนะคะ
เออแล้วน้องไก่สกัดได้ป่ะ
เออไม่น่าจะได้พี่เคนเป็นสัตว์ <laughs> พอมันเอาผง
<laughs>
diamond มาอัดบล็อกกันนะคะ มันก็จะกลายเป็นเม็ด diamond ออกมาให้เราใช้งานได้เลยนะ
ว้าวสุดยอดไม่ต้องลงไปขุดเองเลยนะ
ดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
มาเป็นเม็ดเลย diamond เป็นเม็ดเม็ดเลยนะ
โอ้โห มารัวๆ
เราก็จะได้มี diamond ใช้อย่างไม่จำกัด โดยเริ่มจากแค่บล็อกหินโดยที่เราไม่ต้องไปขุดหาแร่ให้มันเมื่อยตุ้มอะนะ
อันนี้ก็เกินไป
Netherite ก็ไม่ต้องขุด netherite นี่แบบได้อย่างเยอะดูดิ เดี๋ยวต่อไปมันต้องมีแร่อย่างอื่นต่อนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้โห เพียบเลย <laughs> เยอะเยอะลงกล่องไม่ทันแล้วดูดิ
การจราจรติดขัดนะ
โอ้แน่นมากแน่นมาก <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น flat ไดที่เป็น emerald นะคะ พอเราอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยบล็อกหินมันก็จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นบล็อก emerald ค่ะ แล้วมันก็จะถูกบดเป็นผง emerald นะคะ มาเข้าเครื่องตรงนี้นะ เนี่ยดูดีเดี๋ยวเราสักแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันแออัดกันมากเลย แบบว่าต้องโลโลหน่อย ตอนนี้มันยังทำ diamond ไม่เสร็จนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตอนนี้มันก็จะค่อยๆบด emerald ของเรานะคะ บดแร่ดิบ emerald ของเราอะนะ ออกมาเป็นผง emerald ค่ะ
ว้าวออกมาแล้วอ้อมดูสิอุ้ยสีเขียวด้วย
พอออกมาเป็นผง emerald แบบนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะเอาไปอัดบล็อกค่ะ กลายเป็นเม็ด emerald ค่ะ ให้เราใช้เงินได้อย่างไม่จำกัดเลยค่ะ
ว้าวสวยจุงเบย
ขอบอกว่าเครื่องนี้มันโกงมากๆเลยนะ โกงปั๊มแร่มากๆเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยเยอะมากเลย
อย่างนี้จะได้ไปเหมาของคุณชาวบ้านแล้ว
<laughs> ผงแบบ emerald เม็ดอะกลายเป็นเม็ด emerald อย่างเยอะเลยอะดูดิ
เดี๋ยวพี่เคนก็จับน้องวัวกับน้องหมูมาสกัดซะเลยมาบนสายพานกันจุงเบยดูมาอีกแล้วนะ
<laughs> น้องไม่ได้ น้องอัดไม่ได้พี่เคน
เดี๋ยวจับอัดเม็ดซะเลย
อย่าเพิ่งฆ่าน้อง <laughs> โอเคสายพันธุ์แรกของเราก็จะมีประมาณนี้เนาะ ซึ่งของก็จะเยอะมากกันแหละ เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะมาถึงการปลูกผักผลไม้แล้วล่ะ ก็จะเป็นฟาร์มผักผลไม้กับปลูกต้นไม้ของเรานะคะ เราจะเริ่มจากฟาร์มบีทรูทของเรากันก่อนค่ะ มันจะเป็นตู้ machine คล้ายๆกับที่ไว้สำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ของบีทรูทเนาะ ซึ่งแบบถ้าเราคลิกขวานะคะ มันก็จะปลูกให้เสร็จเลยเนาะ แล้วเราก็รอให้เครื่อง machine เนี่ยมันเก็บเกี่ยวให้เราอย่างเดียวนะคะ
โอ้ยดูสิมันหวานมาเลยให้เสร็จเลยเนาะพรวนดินรดน้ำด้วย
ถ้าเราอยากให้มันโตเลยเราก็มาใส่ bone meal ก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นฟาร์มแตงโมค่ะ ก็จะปลูกให้เสร็จเหมือนกันดูดิ
โอ้โหเว้นช่องให้เสร็จเลย
ใช่มันเว้นช่องให้เสร็จเลยนะ
<laughs> คุ้มจุงเบย
เครื่องมันฉลาดมันโกงมากกันแหละ <laughs> อันนี้จะเป็นฟาร์มมันฝรั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม sugar cane แล้วกันเนาะ เราจะวางไว้ตรงนี้ให้มันห่างกันด้วยนะ เพราะว่ามันมีพื้นที่จำกัดนะ ดูดิมันปลูกให้เสร็จเป็นแถวเลยอ่ะ เป็นร่องน้ำให้เราเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม sweet berry ค่ะ แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้เว้นระยะห่างไว้นิดนึง
ว้าวมีทุกเมล็ดเลยเหรอ
แล้วก็นี่จะเป็นฟาร์มแครอทของเรานะคะ เราก็จะปลูกห่างๆไว้ตรงนี้เหมือนกัน นี่ดูดิโหแป๊บเดียวเองอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โหเต็มเลย
ฟาร์มเหมือนตลาดมากเลยอ่ะ มันเป็นเครื่องผลิตเมล็ดพืชเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็จะปลูก wheat นะคะ
อันนี้แหละของสำคัญ
ใช่ ของสำคัญเนี่ยเมล็ด wheat เนี่ย
ถ้าไม่มีไม่มีกินเลยนะ
ใช้เลี้ยงสัตว์ได้ไง ปลูกเพิ่มเพิ่มหน่อย ให้มันเยอะขึ้นมาหน่อยละกันเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องวางสายพานด้วยเนาะ วางสายพานในการเก็บเกี่ยวให้มันลงกล่องนะคะ
เออน่านี่พี่เคนก็ว่าจะถามแล้วมันเยอะขนาดนี้เราจะเก็บยังไงไหวอ่ะ
เราไม่ต้องเก็บเอง เราแค่วางสายพานเดี๋ยวมันก็จะเก็บเกี่ยวมาให้เราแล้วล่ะ
โม้เปล่า
นี่ไง เราวางสายพานเสร็จละ เราก็จะวางเครื่องดูดของไว้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะ สายพานจะมีสองข้างสองฝั่งนะคะ
อ๋อมันก็จะดูดขึ้นมาให้ลงบนสายพานแล้วมันก็วิ่งไปตามสายพานเลยใช่ไหม
ใช่ ทำคล้ายๆกับซูชิเวียนอะอะไรประมาณเนี้ย <laughs>
โอ้โหเห็นแล้วหิวเลย <laughs> สุด ยอดดูดิมันไหลลงกล่องกันหมดแล้ว
เหมือนผลไม้เวียนนะเห็นเปล่า
โอ้ยแจ่มจุมเบย
อันนี้เรา speed นะคะ เพื่อให้แบบพืชผักมันโตเร็วเนาะจะได้เห็นการเก็บเกี่ยวของมันนะคะ ว่าแบบว่ามันเก็บเกี่ยวอเนกประสงค์ให้เราได้ยังไงอะเนาะถือว่าโกงอีกเครื่องเลยนะอย่างโกงอะดูดิมันไม่ต้องมาทำฟาร์มเลยอะ
อันนี้ก็เกินไป
มายืนเอ เอฟ เค อย่างเดียวเลยดิ
แค่เปิดเกมทิ้งไว้เราก็รวยได้แล้วนะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเราไม่ speed ให้มันเหมือน Survivor เราก็จะใช้เวลานานนะในการรอผลผลิตนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เราเสร็จเลยค่ะ เราแค่แบบมาเปิดเครื่องทิ้งไว้อะเนาะ นี่ไงไงลงกล่องนี้แล้ว ลงกล่องทันอุ้มแต่ว่ามันเยอะมากเลยนะ
โอ้โหไม่รู้จะกินยังไงหวัดไหวเลยนะเนี่ยสุดยอด
ใช่แต่อันนี้เราเร่ง speed ไง ถ้าไม่เร่ง speed อาจจะเข้าช้าเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะมาถึง machine ของการปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตพวกบล็อกไม้มาเนาะ เราจะเริ่มจากต้น birch นะคะ ก็คือแบบเราปลูกใช่ไหมพอต้นมันโตเนี่ยมันก็จะตัดให้ได้อัตโนมัติเลยค่ะ ไว้เครื่องสวยนี่ดูดิ
ว้าว อันนี้ก็ดีดี
เครื่องมันดูดีเนาะ นี่ปลูกต้นอาคาเซียค่ะ
มีทุกต้นเลยเหรอ
ใช่มีทุกต้นเลย ต้นโอ๊กก็มี ตรงนี้ห่างๆกันหน่อยนะ เพราะบางทีแบบต้นไม้มาชนกันใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นต้น
โอ้ของดีของดี
jungle นะ เยอะ อาคาเซียก็มีเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ไว้ปลูกอาคาเซียแล้วกัน
ไหนลองใส่ bone meal ดูดีมันจะโตแค่ไหน
จริงๆมันต้องปลูกให้ห่างกว่านี้หน่อยอะเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้นมันโตติดกันไง
เฮ้ยนั่นไงออกมาแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยดูดิพอมันออกมาเสร็จปั๊บมันตอกปุ๊บเลย
ใช่ มันไม่ได้ตอกใบไม้ให้ มันตอกตอไม้ให้นะ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราต้องทำ hopper เพื่อเก็บของลงกล่องอะนะ โอเค เราต้องใส่แว็กซัมลงไปนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่คล้ายๆกับ wireless อะเนาะ ไว้สำหรับจับคลื่นนะคะ แล้วก็ดูดของมาลงกล่องค่ะ แล้วต้องใช้ bone meal ปลูกนะ
ใส่ bone meal ด้วย
มันจะได้โตไวๆหน่อยนะ
นี่ไงดูดิพอมันโตแล้วมันก็ตัดรัวๆเลยโอ้โหแล้วมันก็ดูดของไปตรงกลางเลยนะ
ใช่มันดูดของลงกล่องเลยเห็นเปล่า
กระดุกกระดุยกระดุกกระดุยโอ้โห
ของมันโกงมากเลยอะ
เดินเป็นแถวเลย
<laughs>
<laughs> ดีจุงนี่ไม่ต้องมานั่งเก็บเองด้วยเนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่ตัดอ่ะ
รู้สึกว่าอาคาเซียมันจะบั๊กปะ
อ้าวมันมาร์กเหรออู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างอื่นก็เจ๋งแล้ว
แต่อย่างอื่นมันตัดได้หมดเลยนะ
นี่ไงตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
โอ้ดีดีดีดูดิ
ดูดิ
ได้ของเยอะแป๊บเดียว
ไม่ต้องมีสายพานของมันก็ไหลเข้ากล่องได้เหมือนกันนะ
แต่ต้องมี bone meal นะ ดูดิ ถ้ามี bone meal ชีวิตก็ดีดีเลยล่ะ ใช้ของไม่แพงด้วยนะ โอ้ดีพี่เคนมีรังผึ้งมาให้ด้วยนะ
เฮ้ย <laughs> รังผึ้งยังมาเฮ้ยมันตัดรังผึ้งให้เสร็จเลย
ใช่ มัน random รังผึ้งให้เราเลย เพราะมันเป็นบล็อกไง มันเลยตัดบล็อกให้เรา
อย่างนี้เราก็ไม่เสี่ยงโดนกัดด้วยนะเนี่ย
แต่ไม่ตัดพุ่มไม้ให้เรานะ
โอ้เสียดายจังเลยนะถ้ามันกัดพุ่มไม้ให้ด้วยนะ
ต้องรอให้พุ่มไม้มันหล่นเองนะ
รอกันเหงือกแห้งเลยนะพุ่มใหญ่ขนาดนี้ไหนดูในกล่องดี
เดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันเนาะ
อ้อหอยเต็มกล่อง
มันก็จะ drop เป็นพวก sapling นะคะ แล้วก็พวกล็อกไม้ต่างๆมาให้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีแบบรังผึ้งมาให้นะคะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเต็มคาราเบล
อย่างนี้เรียกว่าคุ้มอย่างคุ้มอย่างโกงอะ่ะ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod machine ไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ machine อัตโนมัติแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งให้กันฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย